สวัสดีครับ กระผมชื่อนายสุทธินัย ฉิ่งทองคำ รหัสนักศึกษา ห้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เลขที่ ยี่สิบสาม เซก 81 ครับ วันนี้กระผมจะมาพูดเรื่องทำอย่างไรจะคบเพื่อนเป็น พยายามตามหาหลักการเลือกคบเพื่อนมานานแล้ว และก็ได้พบว่าถ้าจะพิจารณาตามหลักพระพุทธศาสนา ก็จะตรงกับมงคลชีวิตที่หนึ่ง เรื่องไม่คบคนพาล ซึ่งได้อธิบายเกี่ยวกับเพื่อนชั่วไว้ว่าจะมีความประพฤติเข้าข่ายดังนี้ คือ หนึ่ง เพื่อนชั่วชอบชักนำในทางที่ผิด เช่น ชอบชักชวนกันไปเที่ยว ดื่มสุรา เล่นการพนัน ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุ ทำให้มีนิสัยการใช้เงินที่ไม่ดี เก็บเงินไม่อยู่ สอง เพื่อนชั่วไม่ชอบระเบียบวินัย ได้แก่ พวกที่ชอบฝ่าฝืนตั้งแต่กฎหมายของบ้านเมือง ชอบทำผิดศีลธรรม ชอบแหวกกฎเกณฑ์ขององค์กร หน่วยงาน หรือกติกาของสังคมที่ตนเป็นสมาชิกอยู่ สาม เพื่อนชั่วชอบแต่สิ่งผิด ถ้าให้เลือกระหว่างรอดูความสำเร็จกับรอดูความพินาศเสียหาย คนพาลชอบเห็นความพินาศเสียหายของผู้อื่นมากกว่า แม้ตนเองจะกระทำสิ่งที่ไม่ภูมิใจ ลำพองว่าใจตนเองเก่งกล้าสามารถกว่าผู้อื่น สี่ เพื่อนชั่วชอบทำสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องของตนเอง คือ ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ดูเผินๆเหมือนหวังดี แต่ไม่นานนักความเดือดร้อนก็เกิดขึ้นมาจากการไม่ยุ่งยุ่งไม่เข้าเรื่องของเขา ห้า เพื่อนชั่วแม้พูดจาดีๆด้วยก็โกรธ หมายความว่าการวินิจฉัยของคนพาลจะไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าใดนัก บางทีเพื่อนฝูงยิ้มให้ก็ว่าเยาะเย้ย เห็นเขาหัวเราะก็หาว่าเย้ยตัวเอง ใครก็ตามที่มีลักษณะดังกล่าวมานี้เป็นบุคคลที่ไม่น่าคบ เพราะจะเป็นต้นทางให้เกิดนิสัยที่ไม่ดีอีกหลายๆอย่างตามมา เพื่อนแบบไหนที่เป็นคนดีและน่าคบ ก็เพื่อนที่มีความประพฤติตรงข้ามกับห้าข้อของเพื่อนชั่วข้างต้นนั้นเอง เพราะผู้ที่จะทำดีได้นั้นคือผู้สามารถควบคุมตัวเอง ไม่ให้หลงไหลไปกับความชั่ว เป็นผู้ที่มีความรู้ หมายถึง รู้ถูก รู้ผิด รู้ดี รู้ชั่ว รู้บุญ รู้บาป รู้ควร รู้ไม่ควร โดยที่เขาอาจจะไม่มีปริญญาเลยก็ได้ ขอบคุณครับ